สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะจ๊ะอ่ะมาค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำเตือนจากไพ่เนาะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่นะอยากจะเตือนอะไรเรานะคะ อยากจะแนะนำให้เราเนี่ยนะคะ ระวังตัว ในเรื่องอะไรในช่วงนี้มากที่สุดนะคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังเนาะในช่วงนี้นะคะ มาดูกันเลยจ้า อ่ะให้คุณนะคะนึกถึงพลังงานของตัวเองนี่แหละเนาะ อธิษฐานนะคะส่งมายังไพ่มายังแม่หมอเลยค่ะ มาเรามาดูกันซิว่า ชาว Random นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณนะคะ คือเรื่องอะไรแม่หมอขอ5ใบค่ะ The Lover นะคะใบแรก2ถ้วยว้าวเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเปล่าเอ่ย6ถ้วยนะคะTemperance นะคะและอะไรเอ่ยและ3เหรียญนั่นเองค่ะ ใต้สำรับนะคะเป็นเด็กถือถ้วยโอเคอะ คือสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะเตือนก็คือช่วงนี้เนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากทำความรู้จักนะคะ อยากเข้าหาคุณเยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่ว่าจะคบกับใครนะคะ จะเปิดใจให้ใครนะไพ่ก็อยากจะเตือนคุณว่าให้คุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอย่าไว้ใจคนง่ายแล้วกัน อย่าไว้ใจคนง่ายนะคะ ให้ดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเรานะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนจริงใจชาว Random นี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความจริงใจเนี่ยนะ บางคนแบบว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแบบไม่เคยหลอกใครเลยเสแสร้งไม่เป็นหลอกใครไม่เป็นอะไรแบบนี้เลยก็เป็นได้นะคะสำหรับชาว Random เนี่ยไพ่ก็เลยจะบอกว่าสิ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นบางครั้งมันเป็นจุดเป็นสิ่งที่ดีของคุณเช่นกัน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะเข้ามาหาเรานะคะ ด้วยความจริงใจซะทุกคนนะเพราะว่าชาว Random เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างพลังงานบวกในตัวเยอะ เป็นคนที่โลกสวย เป็นคนที่เหมือนกับว่ามองโลกในแง่ดีอะไรไปสมมติเป็นคนเหมือนไม่เคยคิดร้ายกับใครอะพูดง่ายๆซึ่งจุดเนี้ยบางคนน่ะมันจะเหมือนกับว่าทำให้เขาเข้ามาเพื่อแบบ เหมือนเปิดทางเนาะเปิดทางให้เขาเนี่ยนะคะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์กับเราได้เช่นกัน บางทีเราแบบจริงใจกับเขาสุดๆเลยนะ แต่เรานะคะก็ต้องดูนะดูให้ดีๆว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยมีความจริงใจ ให้เราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เขาเข้ามาด้วยความจริงใจจริงหรือเปล่าเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรจากเราหรือเปล่า เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ คนที่เสียใจและให้ใจมากที่สุดจะเป็นคนที่ ก็คือจะเป็นเราเองนี่แหละก็คือจะเป็นเราเนี่ยแหละคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือคนที่ให้ใจเยอะอะ คนที่ให้ใจเยอะคนที่แบบว่า ไม่เผื่อใจพูดง่ายๆ ก็คำเตือนจากไพ่นะคะ แม่หมอว่าก็น่าจะเป็นในเรื่องของการไว้วางใจคนละกัน การไว้วางใจคนนะคะ การคบคนคบเพื่อน ไม่ว่าจะสนิทกันหรือว่ารู้จักกันมานานแค่ไหนนะคะไพ่ก็บอกว่า ให้เรามองทุกๆคนแบบเป็นกลางอะไรแบบนี้นะไม่แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราระแวงจนมองทุกคนแบบในแง่ร้ายไปหมดเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่แต่แบบว่าอย่าให้ใจใครเยอะแบบว่าให้หันหารครึ่งเผื่อไว้เพื่อตัวเองอะไรแบบนี้บ้างนะคะรักได้ ชาว Random เนี่ยเป็นคนรักเพื่อน เป็นคนรักเพื่อนแล้วให้ก็คือให้ด้วยใจเลยอะอะไรแบบนี้ก็ไพ่ก็บอกว่าให้เผื่อๆแล้วก็ให้ดูคนนะให้ดูคนให้เป็นอย่าไว้ใจอย่าไว้วางใจใครมากอย่าให้ใจใครหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเหมือนแบบว่าไม่ได้กลับมาเนาะไม่ได้กลับมาเท่ากับที่เราให้เขาเงี้ยเราจะรู้สึกนอยไงรู้สึกนอยรู้สึกแบบว่าผิดหวังอะรู้สึกแบบเสียใจอะไรแบบนี้ทีหลังนะคะนะและนี่นะคะก็คือคำเตือนจากไพ่นะคะให้ใจเย็นๆในการที่จะอย่าเพิ่งให้ใจใครให้ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆรู้จักกันไปอะไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอะไรใดๆอะไรก็ตามแต่ละ เพราะว่าก็มีเกณฑ์ที่อาจจะแบบ มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือแบบว่าบางคนอย่างเงี้ย จะได้เจอเพื่อนเก่าๆหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็เช่นกันนะคะนั่นแหละก็นั่นแหละอย่าไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เข้ามาหาเราอะไรเงี้ยเนาะเราก็ไม่ใช่ว่าทุกๆคนที่เขาจะแบบว่า ที่เขาจะแบบดีเนาะดีหรือแบบว่าให้ใจแก่เรา 100% ซะทุกคน มันก็มีดีใช่มันมีดีแต่มันก็จะมี ดีไม่ดีปะปนไปซึ่งเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะว่าใครดีจริงใครไม่ดีใครมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้ค่ะโอเคก็ประมาณนี้หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันก็คือคำเตือนจากไพ่นะคะอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเหมือนเดิมก็ทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ได้ให้ไว้นะคะใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะก็มาเช็คพลังงานส่วนตัวมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะก็ค่าครูก็จะมีตามเรทราคานะคะก็มาสอบถามก็ได้ก็จะมีแบบพิมพ์ตอบคลิปแบบโทรไลน์ใดๆก็ตามแต่นะคะก็ลองเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ